สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ ตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งพามาเบิ่งนะคะ ตั๊กแตนลอกคราบนะคะ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็สิเป็นหมู่เนาะ <laughs> หมู่ซอยดึงให้นะคะ ตอนที่ลอกคราบนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งมันสิใช้เวลานานและก็ใช้เวลาดนนะคะ ตอนนี้ทำเฮ็ดหน้างงเลยค่ะ หมู่ตกเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือตั๊กแตนที่ตกลงมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิเห็นได้ว่านะคะ คราบที่ลอกออกมานะคะ จะอยู่ในก้นนะคะ นี่ค่ะ กำลังพิคานเอาออกอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนสิเห็นดำๆเนาะ แล้วก็มีคล้ายๆเป็นหน้ากากมันนะคะ แล้วก็แข้งขามันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ที่อยู่ในก้นมันนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ตุ๊กติ๊กก็พยายามนะคะ ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะ แต่มันก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเฮาสิเปิดกรงมันเข้าไปเลยนะคะ เปิดคอกเข้าไปเลย มันก็สิตื่นตกใจนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ตอนนี้มันก็กำลังพีเอาออกอยู่นะคะ ทุกคน อืด อืด เบ่ง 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 <laughs> นี่นะคะ ทุกคน นี่เห็นบ่คะ ดำๆเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นคราบมันเนาะ ตอนนี้นะคะ ตุ้งติ้งกะเลี้ยงนะคะ ตั๊กแตนมาได้ น่าจะประมาณใกล้สิฮอดเดือนแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งการเจริญเติบโตของมันนะคะ มันกะสิลอกคราบอยู่เรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเพราะว่าร่างเก่าเนาะที่มันอยู่เนาะ มันกะสิน้อยแม่นบ่คะ แล้วมันก็ต้องลอกคราบนะคะ เพราะว่าโตมันนี่เริ่มใหญ่ขึ้น ตุ้งติ้งบอกเลยว่าตั๊กแตนนี่เป็น เขาฮ้องหยัง เป็นสัตว์ที่ใหญ่เร็วแฮงทุกคน อันนี้คือตุ้งติ้งถ่ายอาทิตย์ที่แล้วเด้นี่ เพิ่งจะตัดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อาทิตย์นี้นะคะ ตุ้งติ้งสิถ่ายให้เบิ่งไอ้ที่มันใหญ่ตอนนี้นะคะ คือปัจจุบันนี้นะคะ ก็เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มแฮงแล้ว เริ่มสิได้วางไข่แล้วค่ะทุกคนค่ะ เริ่มสิได้หาแนวมาใส่ให้มันไข่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าแบบใหญ่เร็วเลยแหละนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจะเห็นเนาะ เป็นน้ำเหลืองๆนะคะ เป็นกระตุ่มกระตุ่มอยู่แบบนี้นะคะ บ่ต้องตกใจเด้อ เพราะว่าในการลอกคราบเนาะของตั๊กแตนนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็ต้องใช้น้ำนะคะ น้ำในการหล่อเลี้ยงเนาะ ก็คือจั่งคนเฮาเนาะ ถ้าเฮาแบบอยู่ในน้ำคร่ำแบบนี้ ตอนสิคลอดสิหยัง มันก็จะคล้ายๆนี่แหละค่ะทุกคน นี่นะคะ จะเห็นแบบมันก็สิกระยึกกระยักนะคะ พยายามเอาคราบมันออกนะคะ ก็สิใช้เวลาอยู่นะคะ อันนี้คือตุ้งติ้งบ่ได้เร่งความเร็วหรือว่าบ่ได้อิหยังเลยเด้ เป็นแบบเวลาสดๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่มันลอกคราบอีหลีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ที่จริงอะมันมีหลายโตเลยนะคะ ที่แบบลอกคราบพร้อมกัน แต่ว่าตุ้งติ้งถ่ายได้ทันแค่โตนี้ <laughs> ก็เลยได้ถ่ายมาให้เบิ่งแค่โตนี้นะคะ เห็นบ่คะ มันก็สิค่อยๆเลื่อนออก เลื่อนออกเนาะ ในก้นมันนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับแม่นไผเนาะที่อยากจองนะคะ ไข่ตั๊กแตนนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรนี้ได้นะคะ จะเป็นหนิงนี่จะเป็นพี่สาวของตุ้งติ้งเนาะ กะสอบถามรายละเอียดได้ เพราะคนเลี้ยงจริงๆนะก็คือเป็นหนิงนะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นนุงหนิงเนาะ ส่วนตุ้งติ้งนี่จะเป็นฝ่ายการตลาดค่ะทุกคน <laughs> แบบว่ามาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มาเว้าอธิบายให้ฟังนะคะว่าเกิดแบบนี้เฮาสิเฮ็ดแบบใดนะคะ เป็นปัญหาแบบนี้นะคะ ในการเลี้ยงมีปัญหาหยังแหน่นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ ของตั๊กแตนนะคะ มันเป็นแบบใดแหน่นะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าไผอยากสอบถามนะคะ บ่อยากโทร บ่อยากหยัง สามารถสแกน QR code นะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะ มันก็สิแอดไลน์อัตโนมัติเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ ดำๆ อยู่เทิงหัวมันนี่ค่ะ อยู่ข้างหน้านี่คือคราบมันนะคะ ที่มันออกมานะคะ นี่เห็นบ่คะ ออกมาแล้วก็ไปเลยบัดทีนี้ เออค่ะ หลุดออกมาบัดยามเพิ่นหลุดหา หลุดเร็วแท้ใดค่ะเด้อ นี่ พอหลุดออกมานี่ ซากก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโตใหม่เนาะ นี่ เป็นโตใหม่ ตุ้งติ้งถ่ายได้ใหม่ อันนี้คือออกจากคราบแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ก็จะเป็นยังมีขา ยังมีหัว ยังมีอันนี้อยู่เด้ค่ะทุกคนเลย นี่ อันนี้คือลอกคราบใหม่ๆ เลยค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่โตน้อยเนาะ มันบ่ค่อยกินหลาย มันก็จะโตน้อยกว่าเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนค่ะ สำหรับไผนะคะที่มีคำถามนะคะ สงสัยหม่องใดนะคะ ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ทักมาหาเพจได้ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ